สวัสดีครับก็มาพบเจอกันอีกเช่นเคยนะครับกับผมน้าเป้หนึ่งเดียวช่องคนที่ชอบในการตกปลาและอยากทำเหยื่อปลอมเป็นนะครับผม สำหรับวันนี้นะก็อย่างที่ผมได้เกริ่นไว้นะครับพอดีผมได้คันเบ็ดมาใหม่นะครับ เจ้าเนี่ยฮะชิมาโน่โซเดียสนะครับผมก็เลยจะมารีวิวให้นานาได้รู้กันนะครับเผื่อ นานาท่านใดที่กำลังมองหาอยู่จะได้เป็นแนวทางการตัดสินใจนะครับ ชิมาโน่โซเดียสนะครับคันราคาระดับนี้มีอะไรอยู่ข้างในมันบ้างมีเทคโนโลยีอะไรใหม่ๆเข้ามาในคันตัวนี้บ้างนะครับผม ก็มาดูกันเลยครับ ตัวนี้เป็นตัว 2020 ครับปี 2020 นะเพราะว่าโซเดียสออกมาใหม่ล่าสุดอยู่ 2020 ครับผม เป็นซองผ้าอย่างดีเลยนะครับที่ใส่มาซองเป็นผ้าเลยนะครับ คันนะฮะก็จะเป็นประมาณนี้นะคันเป็นลายเอ็กคอร์ทั้งคันนะครับชิมาโน่โซเดียส เป็น2ท่อนนะครับเป็นคัน2ท่อนต่อโคนนะครับผม รู้สึกว่า โซเดียสรุ่นนี้จะ ทำมาเป็นคัน2ท่อนต่อโคนสเปคเดียวเลยนะครับไม่มีท่อนเดียวหรือว่าไม่มี ต่อกลางนะครับ เราจะมาเริ่มรีวิวตรงไหนกันก่อนดีนะครับผม เอาเป็นว่า ด้ามก่อนเลยแล้วกันนะครับ ด้ามนะครับ ด้ามจับเป็นทรง funnel นะครับ เป็นทรง funnel ในส่วนของ funnel นะฮะ ส่วนของ funnel นี้จะ ขึ้นรูปด้วย คาร์บอนนะเป็นคาร์บอน monocoque นะครับ จะบาง นะครับฟังเสียงได้ ส่วนด้ามจับตรงนี้จะเป็น วัสดุ PVA นะครับ โฟม PVA ไอ้ด้ามจับทรง funnel ตรงนี้ที่เป็นขึ้นรูปด้วยคาร์บอนนี่ที่เขาทำมาอย่างนี้ครับเพื่อ 1ให้มันมีน้ำหนักเบานะครับ จะมีน้ำหนักเบานะครับแล้วก็2เพื่อความ balance ของคันนะครับ เพื่อความ balance ของคัน และที่สำคัญเลยนะครับข้อที่3คือ sense นะครับ sense ดีเวลาปลากัดแล้ว sense ตึงมือกระตุกถึงมือ กัดเบาๆก็รู้นะครับตัวนี้นะฮะไอ้ด้ามทรงนี้นะฮะ ส่วนทางท้ายนะฮะก็จะมีพลาสติกไอ้เป็นยางรองติดคำว่าชิมาโน่นะครับผม ส่วนต่อไปนะครับเป็นตัว resist นะฮะ resist ตัวนี้นะครับ resist ตัวนี้จะติดคำว่าโซเดียสมาข้างบนนะครับ เป็น resist ทรงสปอร์ตสวยนะครับ ลักษณะการหมุนออกก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ แหวนตัวหน้านะฮะเป็นสีดำตัดกับสีแดงนะครับเป็นสปอร์ตสวยงามเลยนะครับผม ส่วน resist เป็น วัสดุ CI4 นะ CI4 เป็นเทคโนโลยีใหม่ของเขานะ CI4 ด้ามจับนะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับ และในส่วนของด้ามจับนี้นะครับจะมี code number ให้ด้วยนะครับคือแต่ละคันจะมี code number จะไม่ซ้ำกันนะครับผมคันนี้ก็จะเป็น39646นะครับ code number นะครับ39646 weight เหยื่อให้มา7ถึง21 กรัมนะครับผม weight คันนะครับเป็น weight M นะครับตอนนี้86 ปอนด์นะครับ weight คันนะครับ ก็ตีปลาช่อนตีกระพง ตีกระสูบนะครับตี ชะโดรุ่นๆได้นะครับแต่ถ้าชะโดใหญ่จริงๆก็ อาจจะงัดยากหน่อยนึงเพราะว่า weight คันยังไม่ถึงขั้นชะโดเลยครับ ถ้าเป็น weight ที่จะอัดชะโดใหญ่ๆจริงๆก็ใช้เป็นพวก 10-20 หรือ 10-25 ประมาณนี้นะครับ ในส่วนของด้ามจับก็ผ่านไปนะครับมาถึงส่วนของคันนะครับ ถึงส่วนของคันแบงค์คันนะครับดูหนานะครับ ดูนะครับหนา แล้วก็จะเป็นลายแอคคอร์ดทั้งคันนะครับ ลายแอคคอร์ดใช้เทคโนโลยีHigh Power X นะครับในการพัน คาร์บอนรอบคันไปแล้วก็พันกลับให้เป็นรูปตัว X นะครับผม คันจับอย่างนี้จะมี feature นะครับจะไม่ใช่ว่าเรียบๆเลยนะจะมี feature คือ มีขึ้นตรงที่เขาพันจะเป็นคลื่นเป็นคลื่นขึ้นขึ้นขึ้นไปอย่างเงี้ยสัมผัสรู้นะฮะ สัมผัสมานี่จะรู้เลยในมือเราแต่ว่าเรามองอย่างนี้เหมือนจะเรียบนะครับแต่เราสัมผัสนี่จะรู้เลย มี feature คันนะครับมี feature นะครับคือมันจะไม่เรียบ มันจะเป็นขึ้นขึ้นขึ้นตามรอยที่เขาถักเป็นรูปตัว X นี่นะครับ คันก็จะเล็กนะครับตัวนี้เป็นคันเรียวเล็กน่าใช้มากเบาด้วยนะครับ แล้วก็ ต่อไปนะครับ มาดูกันที่ไกด์นะครับไกด์มีทั้งหมด9ตัวนะครับ9ตัวตัวสุดท้ายนะครับตัวสุดท้ายตัวปลายสุดนะฮะตัวปลายสุดนี่ ขาไกด์จะเป็นสแตนเลสนะครับขาไกด์เป็นสแตนเลสนะครับ ส่วนวงในนะครับจะเป็น ฟูจิซิลิคอนคาร์บายนะครับตัวนี้หรือว่าไกซิกนั่นเองนะครับตัววงในตัวสุดท้ายตัวเดียวนะ และตัวรองลงมานะครับที่เหลือเนี่ย ขาก็จะเป็นสแตนเลสนะครับ ขาเป็นสแตนเลสวงในจะเป็น อันโกไนท์นะครับตัวนี้ วงในเป็นอันโกไนท์ที่เหลืออยู่8ตัวนี่นะครับตัวสุดท้ายจะเป็นไกซิกนะครับ ไกจะเล็กนะครับวงไกเล็กนะฮะสังเกตดูนะวงไกจะเล็กไม่ใหญ่นะครับ ตัวพันก็จะพันสีดำตัดด้วยดิ้นสีแดงนะครับสวยงามนะครับ สวยตัวโดยรวมแล้วสวยนะครับเป็นคันที่เบานะครับ เป็นคันที่เบาแล้วก็ นิ่งๆนะครับ วิธีต่อนะฮะก็คือเสียบเข้าไปเฉยเลยนะครับ ดูนะครับต่อยาวนะครับไม่ต้องกลัวหลุดต่อลักษณะโดยประมาณสักเกือบ3 นิ้วหรือ3 นิ้วเลยนะครับ เสียบเข้าไปอย่างนี้นะฮะ แน่นนะครับอันนี้คือผมจะดันยังไม่สุดจะให้ถอดให้ดูก่อน ฟังเสียงนะครับคือ ถอดออกมาจะดังบล็อกเลยนะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยนะครับจะดังบล็อกเลย นะคือ เวลาเราเสียบเข้าไปนี่มันจะมีแรงอัดอากาศอยู่ข้างในเนี่ยครับ แรงอัดอากาศข้างในมันจะทำให้ คันนี้ไม่หลุดแน่นอนนะฮะ ลักษณะการเด้งของคันนี้เด้งดีมากนะครับ คือ power lift นะฮะเดี๋ยวข้อให้ดูนะฮะ สังเกตนะ สั่นนะครับ ถึงโคนเลยนะครับ ดูการสั่นถึงโคนเลยนะครับ ก็ เป็นรายละเอียดนะของเจ้า ชิมาโน่โซเดียสนะครับผม ตัวที่ผมเอามารีวิวนี่เป็นคัน6ฟุต6นะครับ6ฟุต6 SM นะครับ มีเทคโนโลยีเขาเอาเข้ามาก็คือมีคาร์บอน monocoque ทำตรงท้ายนะครับแล้วก็ High Power X นะครับที่เขาถัก คาร์บอนพันรอบ blank ไปอีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็ CI4 พัดนะครับคือทำตัว resist แล้วก็คาร์บอนที่อยู่ในคันนี้ก็จะเป็น CI4 พัดคือ เขาบอกว่าคาร์บอนตัวนี้นะครับจะทนกว่าคาร์บอนทั่วไป 1.6 เท่านะครับ คาร์บอนตัวนี้นะครับ คันสวยนะครับคันสวยเรียวน่าใช้นะครับ นี่ก็เป็นข้อมูลนะครับข้อมูลที่ผมหามาได้นะครับ จาก กับเจ้าคันชิมาโน่โซเดียสตัวใหม่ล่าสุด 2020 ตัวนี้นะครับ นานาท่านใดที่กำลังมองหาอยู่ก็ ศึกษาข้อมูลฟังที่ผมเล่าให้ฟังแล้วนะครับ คุ้มค่ากับราคาที่ซื้อไหมก็เอาไปตัดสินใจดูได้นะครับ ส่วนตัวผมแล้วผมคิดว่า โอเคนะครับกับราคาประมาณนี้นะครับ ก็ไม่ถึงขั้นว่าแพงเลย แล้วก็ไม่ถูกเลยกลางๆนะผมตีไว้ราคากลางๆแล้วกันนะครับ คันเบา สวยนะครับ ผมก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับท่านนะที่กำลังมองหาอยู่นะครับ สำหรับคลิปนี้แล้วผมก็ขอจบเพียงแค่นี้แล้วกันนะครับ ขอบคุณมากๆครับ